สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณ Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั่วโมงที่แล้วครูจิได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าชั่วโมงนี้เราจะ ขึ้นหน่วยเรียนใหม่กันแล้วอ่าหน่วยเรียนที่เรากำลังจะขึ้นนั้นเป็นอะไรเดี๋ยวคุณครูจิจะพาเด็กๆไปดูคลิปกันก่อนที่จะไปดูคลิปคุณครูจิมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ให้เด็กๆทุกคน ไปเล่นเกมกันก่อนแล้วเรามาทายกันว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปเลย
ข้อที่หนึ่งนี่คือดอกไม้อะไรเอ่ยคำที่หนึ่งมาครับคำที่สองมาพร้อมแล้วผสมคำ เฉลยนะครับผมดอกไม้ที่เห็นนี้เราเรียกว่าดอกบานชื่น ข้อที่สองนี่คือดอกไม้อะไรเอ่ย เฉลยนะครับนี่คือดอกกุหลาบนั่นเอง ข้อที่สาม เฉลยนะครับนี่ก็คือดอกมะลิสีขาว ข้อที่สี่ เฉลยนะครับนี่ก็คือดอกบัวนั่นเอง ข้อที่ห้า เฉลยนะครับ ดอกเสียงแดงที่เห็นก็คือดอกชบาแสนสวยนั่นเองนะครับ ข้อที่หกนี่คือดอกไม้อะไรเอ่ยเฉลยนะครับ นี่ก็คือดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ข้อที่เจ็ดเฉลยก็คือดอกหน้าวัว ข้อที่แปดเฉลยก็คือดอกพุทธลักษา ข้อที่เก้าเฉลยก็คือนี่ก็คือดอกลั่นทมหรือว่าที่เราเรียกกันก็คือดอกลีลาวดีนั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบเฉลยก็คือดอกทานตะวันนั่นเองนะครับผม
หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ งานเกษตร เมื่อตะกี้เด็กๆได้เล่นเกมเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้นะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ ดอกไม้เกี่ยวข้องอะไรกับงานเกษตรนะคะ จะมีหัวเรื่องหรือหัวข้อก็คือประโยชน์ของดอกไม้หรือไม้ดอกไม้ประดับนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของไม้ดอกและไม้ประดับกัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไม้ดอกและไม้ประดับมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ความหมายของไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่ปลูกไว้เพื่อใช้ประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ เช่น บ้าน โรงเรียน สวนสาธารณะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และปลูกเพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพได้นะครับ ไม้ดอกคือพืชที่มีดอกสวยงามและมีกลิ่นหอม เช่น กุหลาบ บานชื่น ดาวเรือง บานไม่รู้โรย เป็นต้น ไม้ดอกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีอายุสั้น บางชนิดมีอายุได้เพียงฤดูกาลหนึ่งเท่านั้น แต่ไม้ดอกบางชนิดมีอายุยืนยาว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้น เช่น จำปี จำปา กระดังงา เป็นต้นนะครับ ไม้ประดับคือ ไม้ที่มีใบและลักษณะลำต้นสวยงาม เช่น โกสน พลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง ฤาษีผสม บอนสี ราชินีหินอ่อน เป็นต้นนะครับ
ไม้ดอกหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้นใหญ่ ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุกนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดมีความหมายในเทศกาลสำคัญหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ เช่นดอกอะไรที่มีกลิ่นหอมแล้วก็ให้กับวันแม่คะ อ่า เด็กๆลองทายสิ ไม้ดอกมีอายุสั้นบางชนิดมีอายุเพียงหนึ่งฤดู เช่น ประเภทของไม้ดอกอายุสั้นนะคะ ดาวกระจาย อยู่ได้ไม่นานนะคะ เบญจมาศ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ บานชื่น แล้วก็บานไม่รู้โรย บานไม่รู้โรย ส่วนใหญ่จะนำมาไหว้ครูกันนะคะ ใส่ในพานไหว้ครูเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนนะคะ และต่อไปก็คือดอกบาดอกคุณนายตื่นสาย ทำไมเรียกคุณนายตื่นสาย เพราะว่าจะบานเมื่อมีแสงแดดนะคะ ต่อไปไม้ดอกประเภทยืนต้น ซึ่งมีอายุยาว เช่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ดอกจำปีนะคะ มีกลิ่นหอม ลำต้นแข็งแรง ลีลาวดี หรือดอกลั่นทมนะคะต่อไปเฟื่องฟ้าที่อยู่หน้าระเบียงโรงเรียนเราและดอกหางนกยูงเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเลยทีเดียว ต่อมาเป็นราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์เนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่ถูกคัดเลือกให้เป็นดอกไม้ประจำประเทศของเราเลยทีเดียวนะคะ ดอกราชพฤกษ์จะมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆกลับไปหา หรือไปถามผู้ปกครองดูนะคะ ครูสิค่อยมาเฉลยในชั่วโมงต่อไปนะคะ ทีนี้ ไม้ประดับกันบ้าง ไม้ประดับหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสันจากลำต้นและใบ มีความสวยงาม เช่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ช่วงนี้เขาจะฮิตอะไรด่างๆกันใช่ไหมคะ คนด่างได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะคะ เอาเราเรียนเรื่องไม้ประดับเนาะ พลูด่าง เป็นแบบนี้นะคะ สาวน้อยประแป้ง อะไรอีก อ่า อันนี้สวยขึ้นมา สวยเป็นดอกเลย สับปะรดสี ต่อไป บอนสี อ่า จะสวยนำมาประดับให้ดูสวยงามนะคะ เป็นพืชที่ไม่มีดอก เขาเรียกว่าไม้ประดับนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่า หวังว่าเด็กๆคงจะทราบไม้ดอกและไม้ประดับไปบ้างแล้ว ทีนี้ครูจิ จะมาสรุปให้ว่ามีความหมายอย่างไรกันบ้างนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาตินิยมปลูกทั้งในภาชนะและปลูกในแปลง ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือนและสวนสาธารณะนะคะ ครูจิจะมีคลิปเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ หนึ่ง ใช้สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อยู่อาศัยที่มีไม้ดอกไม้ประดับปลูกบริเวณบ้านหรือบริเวณที่พักอาศัย สอง ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ให้เกิดความสวยงาม เช่น การปลูกไม้ดอกไม้ประดับในสวนหย่อมภายในและภายนอกอาคารสถานที่เป็นต้นนะครับ สาม ใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงานใช้ไม้ดอกไม้ประดับพานรดน้ำสังของคู่บ่าวสาว งานไหว้ครูใช้ไม้ดอกไม้ประดับทำพานไหว้ครู งานศพใช้ไม้ดอกไม้ประดับตกแต่งโลงศพ เป็นต้น สี่ ใช้เพิ่มสีสันให้แก่อาหารและเครื่องดื่ม เช่น ขนมช่อม่วงหรือข้าวเกรียบปากหม้อที่มีสีม่วงจากดอกอัญชัน น้ำใบเตยที่มีสีเขียวจากใบเตย เป็นต้น ห้า ใช้เป็นยารักษาโรค เช่น ดอกบัวหลวง ใช้ใบอ่อนปรุงเป็นยาบำรุงร่างกายให้สดชื่น ใบแก่ใช้แก้ไข้ บำรุงโลหิต เป็นต้น หก ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก เช่น กระเช้าดอกไม้หรือแจกันดอกไม้ใช้เป็นของเยี่ยมไข้ผู้ป่วยช่อดอกไม้ใช้นำไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีรับปริญญาบัตรเป็นต้นนะครับ เจ็ด สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ เช่น การจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ธุรกิจการจัดสวน เป็นต้น
ไม้ดอกช่วยสร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อยู่อาศัย ทำให้บ้านเรือนสวยงาม ช่วยเพิ่มสีสันให้แก่ผู้พบเห็นไม้ดอก ซึ่งมีหลากหลายชนิดและมีกลิ่นหอม ไม้ประดับมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อยู่อาศัย ทำให้อาคารสถานที่สวยงาม ใช้ในงานพิธีต่างๆ เป็นยารักษาโรค ช่วยเพิ่มสีสันให้แก่อาหาร ใช้เป็นของขวัญ ของที่ระลึก และเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้อีกด้วยนะคะ งานที่มอบหมายนะคะ ให้เด็กๆกลับไปดูว่า ไม้ดอกไม้ประดับสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ที่เด็กๆได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปประกอบอาหาร ประดับตกแต่ง ใช้ประกอบพิธีในกิจกรรมต่างๆ ทำเป็นช่อดอกไม้มอบให้กับวันสำคัญต่างๆ ให้เด็กๆกลับไปดูมานะคะ แล้วชั่วโมงต่อไป คุณครูจะมีงานให้เด็กๆทำ ครูจิจะมีตัวอย่างของคุณครูมาให้ดูนะคะ ชั่วโมงต่อไปจะเป็นงานชิ้นงาน สิบ คะแนนอีกแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมพร้อม อย่าลืมทำงานที่ค้างมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจิก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ